ม้าแคะ เชสแลนด์ ถิ่นกำเนิดก็ บ้านเขาอยู่สกอตแลนด์นะที่เดียวกับเหล้าวิสกี้ ที่เรากิน เหล้าวิสกี้ดังๆก็อยู่สกอตแลนด์หมด อันนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เฉพาะเหล้าวิสกี้ มีม้าด้วย ม้าแคะอ่า เป็นมิตรกับมนุษย์ฉลาดอดทนนิสัย ตัวเล็กกำยำขนหนาแข็งแรงถึงขนาด เทียบกับขนาดตัว แข็งแรง ก็คือม้าตัวเล็กนั่นแหละ มาดูของจริงเลย นี่ไง เออ ตัวมันยาวมันคล้ายๆหมาไอ้ หมาพันธุ์ไอ้ คล้ายๆหมาพันธุ์ไส้กรอกอ่ะเออคล้ายๆกันตัวมัน ตัวมันยาวเตี้ย ก็คือถ้าเป็นรถยนต์ก็โหลดแป๊ก โหลดเตี้ย <laughs> มันก็น่ารักดีนะ มึงเคยเห็นครั้งแรกนั้นเนี่ยม้าม้าม้าแคะไอ้ม้าสูงสูงเห็นเห็นมามากแล้ว เห็นมานานแล้ว แต่ไอ้ม้า ม้าแคะนี่เพิ่งเห็นครั้งแรก โอ้โหแสดงว่า บ้านเกิดเข้ามาไกล เห็นไหมคนต่างชาตินั่นนะ ทางตะวันออกอ่า ตะวันออกกลาง นี่เขาไม่มาหันมามองเลย ต้องเรียกหน่อย หันทางนู้นอย่างเดียว หันแต่ข้างหลังเลย เราต้องไปฝั่ง อยู่ข้างหน้า ไม่มาเลย หันมามองทางนี้อย่างเดียวอ๋อทางนี้ทางนี้มีขนมมี มีอาหาร ถึงมองมาทางนี้อย่างเดียว สงสัยทางอื่นไม่มองไม่มีขนม <laughs> ก็มองดูก็เหมือนเด็กอ่ะ เอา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  เหมือนเด็กเหมือนเด็ก แต่จริงๆเขาไม่เด็กนะก็คือก็พันพัน พันเล็ก เมื่อว่าพันพันโหลดโหลดแป๊กรถซิ่ง พันเตี้ย ดูสิ ดูใกล้ๆสิ ไปแล้ว อันนี้ขนมีสองสีน้ำตาลกับขาว ไปแล้วกินหญ้าดีกว่า หญ้าไงของแน่นอน เคี้ยวงอบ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  กินหญ้า เอาเอาเอาตัวนี้ไม่ให้แย่งด้วยดุด้วยตัวขาวดุกับตัวน้ำตาล ดุ ตัวน้ำตาลเนี่ยเขากินไม่ยอม เขาเรียกว่าม้านะไม่ใช่ลา ม้ากับลานี่คนละพันธุ์อ๋ออ๋อโอ้นี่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 เกเรนี่เกเรนี่แบบ จะจะเอา จะเอาจะเอาท้ายดีดนะน่ะ เมื่อกี้เข้าเข้ามา คือไม่ให้แย่ง ดุดุตัวขาวนี่ ท่าทาง ตัวน้ำตาลกลัวเขา ตัวน้ำตาลกลัวเขาตัวกลัวสีขาว ถ้าเข้าไปใกล้เขาจะดีดกระโหลกเลยนะเขาจะเอาเอาท้ายขาขาสองข้างเขาก็จะดีด เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเขาจะดีดจริงๆคือไม่ให้กินหวงของ จะหันม้านี่เวลาเขาตีกันนี่หรือเขาสู้ต่อสู้เขาจะเอาขาหลังเนี่ยดีดใส่ บางคนโดนดีด มันก็ดีนะเอา ตรงนั้นตรงนั้นมีแพะ เสียงแพะ <coughs> เสียงแกะแกะแกะหรือแพะนั่นน่ะ แต่ของแปลกนี่ต้องม้า บ้านเดียวกับวิสกี้ชื่อดัง สกอตนี่สกอตแลนด์นี่ก็ฉายาเขาก็พวกพวกของมึนเมานี่หรืออะไรพวกนี้ก็ดังนะ ดังจริงๆไร้เทียมทานเลยล่ะ เขาหมักเหล้าหมักไวน์อะไรพวกนี้ก็ดังมานานแล้ว นึกไม่ถึงว่าจะมี สายพันธุ์ม้าแคระด้วยมันอยู่นิ่งเลยนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยกระโดด เออ สงสัยคง คงตื่นกลัวมั้ง หรือว่า เบอร์เลยล่ะ เออตาไม่กระพริบเลยเหมือนง่วงนอนมั้ง นิ่งคล้ายๆเหมือนในหนูยักษ์วันนั้นน่ะ ถ้าเราจำกันได้ ที่อยู่นิ่งเลย อยู่นิ่ง เออ ทำไมนิ่งอย่างเงี้ยตัวน้ำตาล ไอตัวขาวยังขยับหน่อยตัวขาวแข็งแรงท่าทางตัวขาวแข็งแรงกว่า อืมตัวนี้ดูซึมซึมเสื่องเสื่อง เสื่องเสื่องเลยนะ เออ เสื่องเสื่อง เอาละ ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนตัวขาว ตัวขาวมันดูท่าทางกระฉับกระเฉงกว่า ตัวนี้ง่วงนอนสงสัยเมื่อคืนไปเที่ยวดึก แล้วไม่ได้นอน <laughs> ตัวน้ำตาลไปเที่ยวดึก หรือไปเล่นสงกรานต์ดึก <laughs> โอ้แต่ตัวตัวขาวตัวขาวนี่คึกคักมาก กระดิกตึ๊บตับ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 เลย ตัวนี้หน้าตรง ตัวนี้เขาเป็นสองสีนะเขาเขาเขา เขาน้ำตาลแซมขาว มาแล้วมาแล้วผมมีของกินแล้วมีแครอท ตัวน้ำตาลก็จะกินด้วย แย่งเห็นไหมแย่ง ไม่ยอมดุ เขาค่อนข้างจะเขาอยู่ในฝูงก็ค่อนข้างจะเกเรตัวตัวขาว ดูนิสัยแป๊บเดียวก็รู้แล้ว ไม่ยอมให้ตัวน้ำตาลกิน ตัวนี้แข็งแรงแข็งแรงมาก พวกสัตว์พวกนี้มันแสดงออกโดยความแข็งแรงนะ ตรงไหนเป็นจ่าฝูงเลยมันแข็งแรงกว่า เขาจะ แสดงพฤติกรรมอย่างเงี้ย พฤติกรรมไม่ให้อาหารคือคือไม่ให้แย่งไม่ให้ตัวอันนั้นเหลือแล้วค่อยให้ตัวที่ เป็นรอง กินอย่างเงี้ยต้องกินก่อน นี่ก็ไม่สนใจ มีแครอทก็หนีไปกินแครอทไม่มีแครอทก็กินแต่หญ้า หาดูยากนะ จังหวะได้เจอก็ดี เออ พฤติกรรมเขาเนี่ยเด็กๆชอบ เรื่องราวนี้เด็กๆบางทีงอแงอะไรเปิดดูได้เลยเอาไว้ใช้เป็น ให้เด็กๆดู ให้ตัวน้ำตาลเสื่องเสื่องจริงอะคงไปเที่ยวดึกจริงๆนะ เสื่องเสื่อง เสื่องมาก ยืนนิ่งเลยล่ะ ไม่กระจับกระเฉง ก็เห็นคนจีนก็บอกเห็นม้าแล้วก็จะมีโชค อ่า บางบางเป็นความเชื่อบางบางท่านนะก็บอก คนเขาถึงขั้นมีรูปม้า แขวนไว้ในห้องทำงาน แพะพิกมี่ แอฟริกาตะวันตกเลย อันนี้เป็น ประวัติประวัติโดยย่อ อืมนี่ก็เหมือนกับโหลดโหลดเตี้ยด้วยโหลดแป๊ก
แต่เดี๋ยวนี้เลี้ยงบ้านเราหมดแล้ว
มองมาทางนั้นอย่างเลย อืม ตัวเล็กนะ เออมันมันแปลกในที่ตัว ตัวเล็ก ไม่สูง น่ารักตรงนี้ เลี้ยงยังไงก็เตี้ย เออแต่ท้องท้องก็เหมือนก็กินไปเยอะเหมือนกันนะแต่มันจะหิวอะไร ท้องยังโตๆกันหมดนะไม่อดนะ แกะจาขอบ ก็อยู่ที่ตะวันออกกลางแต่พัฒนาสายพันธุ์ ในประเทศอังกฤษ แข็งแรงเลี้ยงง่าย ทนต่อสภาพไม่ก้าวร้าว นิสัยดีเป็นมิตร เอาแล้วเสร็จร้อง แกะนะไม่ใช่แพะ ถ้าบอกสายพันธุ์ตะวันออกกลาง แกะนี่ก็ บ้านเราก็บ้านเราส่วนใหญ่มีแพะ เลี้ยงคน ส่วนใหญ่จะเลี้ยง คนคนคนอิสลามอิสลามจะเลี้ยงกัน แพะกับแกะเนี่ย โอ้เลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องนะ แต่ไม่ดุ นี่ตอนนี้ก็ดูกันพวกเขาก็ โอ้แต่ละตัวจะมีโค้ด ที่หูจะมี เออบางตัวมีในหูมีมีสแตมป์อะไรนะโค้ดอะไรที่หู มาดูอะไร เป็นโค้ดแล้ววะฉีดวัคซีนแล้ววะ มาแล้ว ตัวนี้สวยด้วยหน้าผากนี่ เป็นสีแบบตรงเป๊ะเลยอ่ะ เป็นสีแบ่งได้สวยเลย ตัวนั้นร้องอยู่ตัวเดียว ตัวอื่นเงียบนิ่ง นั่นก็ร้อง ร้องแม่ คิดถึงบ้านมั้ง บางทีมาห้างตรงไหนคืนนี้คงต้องนอนนี่อ่ะจนงานเลิกกันน่ะนอนอยู่นี่ นอนค้างที่นี่ เอามาโชว์อ่ะ ที่เทศกาลอะไรก็จะมาโชว์ พวกเราชอบกันมาก ลองลอง เราจะออกไปเที่ยว คิดถึงบ้าน นะ แต่เราร้องตัวหนึ่งก็ประสานเสียง ตัวนั้นเขายาวนะไม่รู้เขาดูกันยังไงนะ มีเขาไม่รู้ว่า มีเขาเป็นตัวผู้เปล่า ไม่ไม่น่าเกี่ยวนะไม่ไม่ไม่รู้ดูไม่เป็น ไม่ไม่เกี่ยวนะ บางตัวก็มีเขาบางตัวก็ไม่มีเขา เอาร้องตัวนี้ร้องบ่อยตัวนี้ร้องบ่อยเลยล่ะ เอ๊ะมีเขากับไม่มีเขาต่างกันยังไงครับ มี มีเขานี่ตัวผู้ตัวผู้เหรออ๋อไม่มีเขาตัวเมียอ๋อ แล้วแล้วมีนมทั้งทั้งสองเพศไหม รีดนมได้ทั้งสองเพศป่ะหรือว่า ตัวผู้ไม่มีนม อ๋อ ที่ เพิ่งมีความรู้ว่า ตัวเมียไม่มีเขา ตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียว เราเลยคิดว่ามีที่ว่ามีรีดนมได้ทั้งสองสองสองเพศแต่จริงๆแล้วตัวผู้ไม่มีนม ตัวผู้มีแต่เขา โอ้นี่มันหลบอยู่นี่หมดเลย อ๋อน้ำมาส่ง อยู่รวมกันเป็น เป็นฝูง ที่เอาน้ำเข้ามานี่คือมารวมตรงนี้หมดเลย ตัวนี้ตัวนี้ร้องเก่งตัวนี้ ตัวนี้ตั้งแต่ต้นแล้ว ร้องแบบ อยู่ในกลุ่มหลงทางนี่ให้ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว เสียงดีเลยล่ะ เสียงดีร้อง อ่าเนี่ยละนั่นละนั่นละ แม่พันธุ์มั้ง แสดงว่า โดยธรรมชาติเราเลี้ยงนี่อยู่กันเป็นอยู่กันเป็นฝูง อยู่กันเป็นกลุ่ม ไม่รู้พวกนี้เป็นสัตว์ป่าหรือเปล่าไม่รู้นะ เอามาเพาะพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้สายพันธุ์ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะนี่ไม่ทราบ แต่ตอนที่อยู่ตรงนี้คือเลี้ยงไง แต่ถ้าในในภาพยนตร์เนี่ยบางทีตามชนบท ต่างประเทศอย่างเงี้ย จะมีบ่อย ตามชนบทอย่างเงี้ย นี่มาบ่อย ขนของขนของเขาเนี่ยที่เขาเอาไปเอาไปขนแกะเนี่ย บางทีก็เอาไปทอ ทอผ้า ในต่างประเทศอ่ะ เสื้อผ้าหรูๆเนี่ยบางทีเขาจะตัด ตัดเลยนะ คือตัดแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ ถ้าเคยดูดูในข่าว สารคดี เขาจะตัดออกมาแล้วก็ เอาไปทอเป็นผ้าขนแกะใส่ใส่หน้าหนาวจะหนาวมาก แต่ตัดทิ้งก็น่าสงสารนะเพราะคือ ขนเขาไม่มีเลยนะ เดี๋ยวก็งอกขึ้นมา บางทีก็เป็นฟาร์มเลี้ยง นี่ก็มอง ถ้าหันไปทางนั้นทีเดียวคงหิวมั้ง เนี่ยหันไปทางนู้น ทางนู้นมีแครอท มองมองนั้นคงคงร้องร้องนี่ร้องหิวหิวหิว แน่นอนเลย เนี่ยมองมองมองไปทางนู้นทางเดียวเลย น่าจะหิว อุ้ยอุ้ย เขาเรียกว่ามองมองหันหันซ้ายอย่างเดียวเลย ซ้ายกันทั้งหมด หิวมั้งหิวแล้วคิดถึงคิดถึง คิดถึงแม่ <laughs> คิดถึงบ้าน <laughs> ชาวต่างชาติ อ๋อโอโอคิดว่าหิว หิวหิวข้าวมั้ง โอ้ แต่เขากินกันเยอะนะพวกนี้เขากิน โอ้ คงหิวนั่นแหละใช่แล้วล่ะ ชาวต่างชาติก็มาดูกันเยอะ